สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า ข้อความจากเขาคนนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อือหือ The Fool แสดงว่าคนคนนี้กับคุณนะคะ น่าจะห่างไกลกันก็ได้นะคะ การที่จะเจอกันต้องเดินทาง หรือสำหรับใครบางคนน่าจะหันหลังให้กันไปแล้ว เดินออกจากความสัมพันธ์แล้วก็ได้นะ ข้อความจากเขาคนนั้นเขารู้สึกว่า ถ้าเป็นเขานะคะเขาอยากจะกลับมานะ อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะ อยากที่จะมีสถานะก็ได้นะคะสำหรับใครที่หันหลังให้กันไปแล้วก็ อยากที่จะกลับมาอีกครั้งนะ แต่สำหรับใครบางคนก็ยังไม่มีสถานะหรือเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์นะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ เขาอยากที่จะมีความสัมพันธ์กับคุณให้มากกว่านี้นะ อยากเดินทางมาหาก็ได้นะคะ แต่ในความสัมพันธ์เนี้ย นะบางทีมันก็เสี่ยงเกินไปเห็นไหมมันเป็นหน้าผานะ มันต้อง มันต้องดูดีๆก็ได้นะ มันต้องมีความระมัดระวัง หรือคนคนนี้รู้สึกว่าพร้อมที่จะเสี่ยงนะ พร้อมที่จะเดินหน้านะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะตัดความกลัวออกไปนะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดก็ได้ เห็นไหมหน้าผาอยู่ข้างหน้า เขารู้สึกว่า พร้อมท้ายชนก็ได้นะคะ พร้อมสู้ พร้อมที่จะเข้าหาคุณแล้วนะ รู้สึกว่าไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปก็ได้นะ หรือคนคนนี้เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่ ชอบเสี่ยงชอบลองนะ ชอบที่จะเรียนรู้ ชอบที่จะ ทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณต้องคิดดีๆ หรือไตร่ตรองดีๆนะ มันมีความเสี่ยงในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คุณอาจจะคิดมากในความสัมพันธ์ หรือเขาไม่อยากที่จะให้คุณคิดมากนะ แต่ด้วยมันเป็นเดอะฟูลเห็นไหมยืนอยู่บนหน้าผาแม่หมอก็มองว่า ต้องระมัดระวังนะ เหมือนดูดีๆอ่ะ เหมือนเราอาจจะยังไม่รู้จักกันเต็มที่นะคะ หรือบางคนคุยออนไลน์ยังไม่ได้รู้ใจกันนะ บางทีก็ถ้าเราทุ่มเทมากเกินไป หรือเราให้ใจมากเกินไป ก็อาจจะมีความไม่สบายใจหรืออาจจะมีความเสียใจเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ต้องต้องชั่งใจหรือต้องพิจารณาดีๆนะคะ มันต้องรอบคอบให้มากกว่านี้นะ ถ้ามันผิดพลาดนะคะ มันก็จะมีเรื่องเสียหายหรือว่า มันก็กระทบกระทบกระทั่งกับทางด้านจิตใจอะนะ หรือร่างกายมากประมาณนี้นะ อืม แม่หมอว่าก็ต้องก็ต้องลองดูใจหรือลอง พูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย หรือว่าเราอาจจะต้อง รัดกุมให้มากกว่านี้ หรือระมัดระวังให้มากกว่านี้ก็ได้เห็นไหม อันนี้ The Fool อันนี้ห้าไม้เท้าเห็นไหมความสัมพันธ์เนี้ย มันมีใครหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์นะมันเสี่ยงจริงๆด้วยเห็นไหม The Fool แล้วก็ห้าไม้เท้าเห็นไหม มันมีความขัดแย้งหรือมันมีความไม่สบายใจหรือในความสัมพันธ์เนี่ย มันมีใครหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือจับตามองนะคะ มันเสี่ยงเกินไปก็ได้ คนคนนี้อาจจะมีคนข้างหลังนะคะ หรือว่า มีครอบครัวหรือถ้าเขาทำงานอย่างเงี้ยนะ เขาก็รู้สึกว่ามีคนในที่ทำงานจับจ้องเห็นไหมต้องระมัดระวังบางที สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันไม่สามารถคาดเดาได้เลยอะนะ หรือทั้งคุณและเขานะคะ ต้องปรับความเข้าใจหรือว่าหันหน้าเข้ามาคุยกันให้มากกว่านี้นะ หรือต้องระมัดระวังหรือว่ารอบคอบให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะผิดพลาดก็จะเสียหายนะ อืม หรือคนคนนี้รู้สึกว่า อยากให้คุณเข้าใจเขาก็ได้นะคะ การที่เขาไม่กล้าแสดงออก เขาก็อาจจะยังมีคนที่เขาคุย หรืออาจจะยังมีครอบครัวที่เขาแคร์นะ บางอย่างนะคะ เขาก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัว หรือเขาต้องบล็อกตัวเองนะ หรือเขาต้องแบบ ระมัดระวังตัวมากๆนะคะ อาจจะทำให้คุณไม่พอใจก็ได้นะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่สนใจคุณอะนะ แต่คนคนนี้ด้วยห้าไม้เท้านะคะ คุณก็ยังมีเสน่ห์ คุณก็ยังเป็นที่ต้องการของเขา คุณก็ยังเป็น เป็นคนสำคัญอะเขารู้สึกว่าไม่อยากที่จะขาดคุณไปนะ อืม คุณ คุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ พร้อมที่จะสู้กับปัญหาก็ได้นะคะ แต่บางทีบางอย่างนะ เราก็ต้อง ก็ต้องมองทั้งรอบด้านอะนะ มองหลายๆอย่าง มองหลายๆด้านก็ได้นะคะ อืม หรือถ้าทำงานนะคะ เขาก็รู้สึกว่าอยากให้คุณแบบ หันหน้ามาคุยกัน หรือว่าอยากให้คุณแบบรับฟังปัญหาต่างๆ หรือว่า แคร์คนอื่นบ้างก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนคุณแบบ เก็บตัวก็ได้นะคะ เหมือนคุณบล็อกตัวเองอะนะ เหมือนคุณไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครก็ได้นะ อืม หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ อยากหนีปัญหาก็ได้นะ ในความสัมพันธ์ หรือคนคนนี้เป็นคนที่งานยุ่งมากๆนะ การที่เขาจะ เจอคุณหรือว่าการที่เขาจะมีเวลาส่วนตัวมันยากนะ เขาอาจจะทำงานอะไรที่ต้องอยู่กับผู้คนนะ หรืออยู่ในองค์กรที่มันต้อง ติดต่อประสานงานหรือพูดคุยกันตลอดนะคะ ส่งข้อความกันตลอดอย่างเงี้ยนะ หรือมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เขาต้องรับผิดชอบ คนคนนี้ก็เลยรู้สึกว่า คือเขาต้องหาเวลาว่างจริงๆนะ บางทีบางอย่างคุณก็อาจจะ มีความไม่เข้าใจเขานะคะ หรือคุณกับเขามีความไม่เข้าใจกันอะนะ อืม บางทีก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่สบายใจเหมือนกัน บางทีคุณกับเขาบางคนอ่ะคบกันแล้วทะเลาะกันอย่างเงี้ยนะ อยู่ห่างไกลกันหรือว่า ไม่ค่อยได้เจอกันอย่างเงี้ยนะ ก็รู้สึกว่ากลัวอีกฝ่ายไม่เข้าใจ หรือกลัวอีกฝ่ายบล็อก หรือกลัวอีกฝ่ายแบบ บล็อกข้อความหรือว่าไม่ยอมที่จะคุย ไม่ยอมที่จะเข้าใจอย่างเงี้ยนะ ก็เลยรู้สึกว่า อยากจะจัดการปัญหาทุกอย่างให้มันเคลียร์ก่อนก็ได้ หรือคนคนนี้รู้สึกว่า ต้องเคลียร์งานหรือเคลียร์ปัญหาส่วนตัวที่เขารู้สึกว่ามันมันเป็นปัญหาคาราคาซังอะนะ อืม คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเงียบไปเขาหายไปนะเขาอาจเขาก็อาจจะ เขาก็มีงานนะคะ แต่คนคนนี้มีเสน่ห์แหละ นะ มีคนที่อยากที่จะคุยนะคะ มีคนที่อยากที่จะคบเขา นะห้าไม้เท้าขนาดนี้แสดงว่าเขาเป็นคนที่ ทำงานเก่งนะคะ มีเสน่ห์ บางคนอาจจะมีคนที่เขาต้องคุยต้องดีลอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วอะนะ บางทีก็ต้อง ก็ต้องเข้าใจนะคะ ในส่วนของอีกฝ่ายก็ได้นะ เขามีข้อความอะไรอยากจะพูดถึงคุณอีก โอ้โห Page of Wands เห็นไหม เด็กไม้เท้า แสดงว่าคนคนนี้นะคะ ยังส่องยังมองนะ ดูมีความต่างวัยนะคะ ดูมีความแตกต่าง อะไรหลายๆอย่างก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ เหมือนอยากให้คุณเข้าใจนะ คุณกับเขาน่าจะมีความแตกต่างกันมากๆเลย ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่า กำลังส่องคุณนะคะ ถ้าคุณกับเขาทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน เขาเขาก็รู้สึกว่า จะทักคุณมาดีไหม หรือตอนนี้กำลังส่องไลน์ส่องโซเชียลส่อง ช่องทางการติดต่อของคุณอะนะคะกำลังหาวิธีก็ได้นะ ถ้าทะเลาะกันแม่หมอว่าเขากำลังครุ่นคิดหรือตัดสินใจอยู่ เดี๋ยวก็มีการทักมานะ หรือบางคนอาจจะอาจจะคุยข้อความหรืออาจจะคุยงานกันอะนะ อาจจะมีงานเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ หรือแกล้งทักมาถามเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ด้วยเด็กไม้เท้าแม่หมอว่าคุณกับเขานะคะ มีความแตกต่างกันมาก อันนี้ห้าไม้เท้า อันนี้เด็กไม้เท้ารวมกันเป็นหก แสดงว่ามีความแตกต่างกันทางด้านหน้าที่การงานมากนะคะ ทางด้านความคิดการตัดสินใจ เขารู้สึกว่า ไม่อยากให้คุณด่วนตัดสินใจเร็วเกินไปก็ได้ อยากให้ฟังเขา อยากให้ฟัง อยากให้ดูปัญหาของเขาที่เกิดขึ้น อยากให้มองปัญหาในภาพรวมที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาอะไรที่มันจะเข้ามานะ อืม เหมือนเขาต้องมีคนที่เขาแคร์นะคะ คนคนนี้นะ อาจจะคุยมานานคบมานานหรือว่ามีธุรกิจมีงานที่จะต้องเกี่ยวข้องอะนะ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่อยากให้คุณแบบ บล็อกเขาหรือไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องต่อต้านเขาอะนะ คนคนนี้นะคะ เหมือนอยากที่จะติดต่อ อยากที่จะคุยกับคุณนะคะ อยากที่จะร่วมงานก็ได้นะคะ หรืออยากที่จะ เป็นเพื่อนคู่คิดหรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างก็ปรึกษาหรือว่าพูดคุยกันอะนะ อยากให้เข้าใจกันให้มากกว่านี้นะ อืม คนคนนี้นะคะ อยากที่จะคบกับคุณไปนานๆก็ได้นะคะ อยากที่จะแต่งงานนะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ อยากที่จะแต่งงาน อยากที่จะ แบบไม่ต้องทะเลาะกันน่ะนะ อยากให้คุณเข้าใจเขา หรืออยากให้คุณมองเขา หรืออยากให้คุณยอมรับในตัวเขาเหมือนที่คนอื่นก็ยอมรับเขาอะ เออ เขาเก่งนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูมี power นะ ดูมี หน้าที่การงานที่ใครๆก็อยากมาอยู่ในจุดเขา หรือเขาดูเป็นผู้นำมากๆเลยนะคะ หรือเขามักจะได้รับมอบหมายนะคะ จาก หัวหน้างาน หรือเขาเป็นหัวหน้างานที่รู้สึกว่าฮอตอะนะ ทุกคนให้การยอมรับเขาก็ได้นะคะ ถ้าในโซเชียลนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วเป็นคนที่ดูมีความรู้นะ เก่งในสายงานที่เขาทำก็ได้นะคะ ทุกคนยอมรับอะนะ อยากให้คุณมองเขาในภาพลักษณ์ที่ทุกคนยอมรับ หรืออยากให้คุณ ยอมรับในตัวเขา หรือที่คนอื่นก็ยอมรับเขานะ คนคนนี้นะคะ อืม เก่งมากๆนะ อืม บางคนเป็นข้าราชการอะนะ เขาต้องมีงานหรือมีหน้าที่การงานที่จะต้องเดินทางหรือว่าไปดูงานประจำอะนะ บางทีเขาก็ไม่ค่อยว่างนะคะ มักจะได้รับมอบหมายสำคัญสำคัญนะ อืม บางทีงานหลายๆอย่างนะคะ เหมือนเขามีงานล้นมืออะ คนคนนี้มีความรับผิดชอบสูงก็ได้นะ หรือเขาอยากที่จะ ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานก่อนก็ได้นะคะ คนคนนี้รู้สึกว่า ความสำเร็จหรือเป้าหมายในหน้าที่การงานหรือว่า สิ่งที่เขาต้องทำอ่ะนะ มันมีผลกับอนาคตของเขามากๆเลยนะ เขาอยากที่จะเติบโตหรืออยากที่จะ ประสบความสำเร็จในในงานนั้นๆน่ะนะคะ คนคนนี้นะ อืม เหมือนรู้สึกว่างานทุกอย่างต้องทำให้ดีอะนะคนคนนี้นะ บางคนเขาอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่า มันมีผลกับเป้าหมายหรือมันมีผลกับคะแนนหรือมันมีผลกับ โบนัสหรือสิ่งที่เขาจะได้มาก็ได้นะคะคนคนนี้นะหรือเขาเป็นแบบ เขามีหน้าที่การงานดีนะคะคนคนนี้นะดูมีเสน่ห์ดูมีความรับผิดชอบอะนะ บางทีเขาอาจจะ เป็นคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาแบบว่า ไม่ได้สนใจอะไรนะคะเหมือนเขาอาจจะไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณหรือว่าเขาอาจจะมีเป้าหมายหรือว่าเขาอาจจะไปเรื่อยอะไรประมาณเนี้ยนะคุณอาจจะ ไม่ไว้วางใจในตัวเขานะคะเพราะว่าเขารู้สึกคุณรู้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาดูเจ้าชู้หรือเขาดูลุกแบบ เหมือนไม่อยากที่จะรับผิดชอบอะไรนะคะเพราะว่าไพ่ The Fool ขึ้นนะ อืมแต่ก็อาจจะเป็นลักษณะส่วนตัวของเขาที่เขาเป็นแบบนี้นะคะคนคนนี้นะ อาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าอาจจะเกษียณแล้วก็ได้นะคะ The Fool อ่ะเหมือนอยากที่จะ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ เหมือนบางคนอ่ะนะธุรกิจหรืออะไรหลายๆอย่างอ่ะนะมันมันอยู่ตัวแล้วก็ได้บางคู่นะบางคนอ่ะนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนไม่ต้องคิดหรือไม่ต้องที่จะ ซีเรียสอะไรมากมายนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่า กลัวเขาไม่ไม่ไม่ยึดติดหรือว่ากลัวเขาไม่ ไม่จริงจังหรือกลัวเขาไม่อยู่กับคุณจริงๆนะคะคนคนนี้นะ อืม หรือว่าถ้าแม่หมอว่าถ้าเป็นคนโสดคนคนนี้ก็ยังมีเป้าหมายยังยังอยากที่จะ สร้างอนาคตให้กับตัวเองก่อนนะคะ เหมือนอาจจะยังยังไม่อยากที่จะแต่งงานหรือยังไม่อยากที่จะผูกมัดอ่ะเออถ้าเขาเป็นโสดนะ เหมือนเขายังมีงานหรือยังมีภารกิจสำคัญที่ เขาต้องทำเพื่อครอบครัวหรือต้องทำเพื่อองค์กรหรือต้องทำเพื่อ กิจการของเขาก่อนนะคะ อืม แต่ถ้าบางคนที่เกษียณแล้วหรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าเขาแบบ มีเงินหรือว่ามีหน้าที่การงานที่อยู่แบบไม่ต้องรับผิดชอบหรือไม่ต้องแบบว่ามีใครที่จะต้องรับผิดชอบแล้วเขาก็เลยเขาก็รู้สึกว่า อยากที่จะคบแบบสบายๆนะคะพูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะหรือถ้าหรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากผูกมัดหรือเขาไม่อยากผูกมัดก็ ก็พูดคุยกันได้นะคะเขาก็รู้สึกว่าอยากให้คุณเปิดใจหรืออยากให้คุณแบบ คือมีอะไรก็ให้คุยกับเขาอะเหมือนต้องการยังไงก็ได้นะคะคนคนนี้นะ เออ แต่ว่าสำหรับใครบางคนก็ ก็อยากที่จะมีสถานะแหละแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะ เหมือนเขาต้องเคลียร์งานหรือต้องเคลียร์ปัญหาส่วนตัวก่อนนะคะบางคู่นะ อืม มีคนมากกว่าหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์แน่นอนนะคะถ้าเขาเป็นโสด ก็อาจจะมีครอบครัวนะอืม เห็นไหม เพจไม้เท้าแล้วก็ Chariot เห็นไหม มีความแตกต่างนะคะ ทางด้านหน้าที่การงานแล้วก็ ความรับผิดชอบนะคะ คนคนนี้นะ เก่งแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะ มีคนมี เป็นตัวของตัวเองอะนะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าต้องคิดหรือต้องตัดสินใจนะคะ ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าบางคนหันหลัง หรือว่าการที่จะเจอกันน่ะ มันเหนื่อยแล้วมันยากอ่ะ เหมือนเขารู้สึกว่าต้องฝ่าฟัน เหมือนเขารู้สึกว่าต้องสู้ หรือมันมีความรู้สึกว่าคุณกับเขามันอยากเอาชนะกัน หรือว่าเป็นคู่แข่งอ่ะนะ อืม เขาก็เลยแบบต้องตัดสินใจนะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขามีเรื่องให้ต้องตัดหรือต้อง จะเอายังไงดี จะไปทางไหนดีนะคะ หรือมีทางไหนที่คุณกับเขา แบบ smooth หรือเข้าใจกันมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าอยู่ห่างไกลกันนะ หรือสำหรับใครบางคู่นะคะ ที่แม่หมอบอกนะ ถ้าอยู่ไกลก็รู้สึกว่า อยากที่จะเดินทางมาหานะคะ อยากที่จะมีคุณนะ อืม แต่ตอนนี้กำลังตัดสินใจนะคะ จะเอายังไงดี แต่รู้สึกว่าอยากเจอนะ เห็นไหม อยากเจอ อยากเดินทางมาหานะคะ หรือคนคนนี้รู้สึกว่าการที่คุณไกลกันนะ การที่คุณบล็อก หรือการที่คุณเงียบหายไปอ่ะนะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่สบายใจก็ได้นะคะ อยากกลับมาแบบดีกันอ่ะนะ แต่บางทีในความสัมพันธ์อ่ะ คนคนนี้ก็ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูเก่ง ดู เห็นไหม เขาดูมีมาดของผู้นำ หรือว่า ดูเป็นคนที่ เดินหน้านะคะ หรือบุกอ่ะ เออ เขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะคะ แต่บางทีความรู้สึกหรือว่าความรักอ่ะ เขาก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ บางทีอาจจะเก่งเรื่องงานนะคะ หรือว่าเขาอาจจะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยที่จะรับรู้ จิตใจของของคนที่รักเขา ว่าต้องเอาใจยังไงก็ได้นะคะ คนคนนี้ส่วนมากคนจะเข้าหา หรือว่า เขาอยู่ในจุดที่ เป็นตัวของตัวเองอะนะ เขารู้สึกว่า เป้าหมายของเขาสำคัญกว่านะคะ เขาไม่ได้มองว่า เออ คนรอบข้างหรือใครหลายๆคนจะคิดยังไงกับเขา อืม เหมือนเขาเดินหน้าเห็นไหม อืม อันนี้ Chariot นะคะ แล้วก็ The Fool เห็นไหม คนคนนี้เขาแบบ บางทีบางอย่างนะคะ เขาก็พร้อม พร้อมที่จะเสี่ยง พร้อมที่จะลุยนะ เออ บางทีให้มันรู้กันไปเลยอะว่าเป็นยังไงนะคะ คนคนนี้เห็นไหม บาง The Fool ที่แม่หมอบอกอะ หน้าผามันสูงเห็นไหม บางทีเขาก็พร้อมที่จะเสี่ยง พร้อมที่จะไปอะนะ บางทีบางอย่างก็ ก็รู้สึกว่า เขาเก่งอะนะคะเขารู้สึกว่าปัญหาที่เข้ามามันสามารถจัดการได้ไง บางทีมันก็ต้องลองสักตั้งสู้สักตั้งประมาณเนี้ยนะคะ คนคนนี้นะเป็นคนที่สู้เห็นไหม Chariot ชอบที่จะแข่งชอบที่จะสู้นะคะ หรือในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ แข่งขันนะคะ หรือมีการแย่งชิงกันเกิดขึ้นนะคะ มีการต้องการเอาชนะก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นะ เหมือนมันรู้สึกว่ามันต้องต่อสู้หรือมันต้องใช้ความอดทนอะนะ โอ้โห Lover นะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะ เนี่ย อยากให้คุณกับเขานะคะ ได้เข้าใจกันได้จับมือกันได้ ได้มีกันและกันอะนะ ได้ได้บอกความรู้สึกนะคะ หรือว่าบอกรักหรือว่า อยู่ในจุดที่เข้าใจกันจริง ๆนะคะ เห็นไหมได้ ได้มีความสุขหรือว่าเห็นไหมมันเป็นแบบกองไฟเนาะแม่หมอมองว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะ มีกันและกันอะนะคะ เสริมเสน่ห์สร้างเสน่ห์ให้แก่กันและกันก็ได้นะคะ หรือปรารถนากันและกันอะนะมันมัน มันเป็นธาตุไฟเนาะมัน Lover นะคะ Lover แม่หมอว่าราศีเมถุนเออมัน มันมีเสน่ห์ทั้งคู่นะคะ มันเหมือนมัน spark ทั้งคู่ หรือว่าเขารู้สึกว่าเขา มีความปรารถนาในตัวคุณมาก ๆนะคะ ราศีเมถุนแม่หมอมองว่าเมถุนตุลกุม เป็นชาวธาตุลมนะคะ บางทีก็ เหมือนอยากให้เข้าใจกันและกัน เหมือนอยากให้เรียกอะไรนะมองตาก็รู้ใจอ่ะเหมือนไม่ต้องพูดมากอะไรประมาณนี้นะ ต่าง ต่างต้องการกันและกันนะคะ ชาวราศีเมถุนจะพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แค่ เขาเรียกอะไรนะ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่ามีเสน่ห์แต่ว่าเป็นคนที่ รู้สึกว่าต้องให้คนเข้าหาหรือว่าเขามีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องแสดงออกอะไรมาก ถ้าคนเข้าใจกันก็ไม่ต้องพูดมากอะไรประมาณนี้นะ เหมือนมองตาหรือรับรู้หรือสื่อสัมผัสถึงกันได้นะประมาณนี้นะคะ อืม หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้ว ประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องที่จะแสดงนะคะ แค่ แค่เข้าใจกันหรือมองตากันนะคะ มันมันก็เข้าใจแล้วนะเห็นไหมเนี่ย มันมีกองไฟอยู่ข้างหน้านะคะ แสดงว่ามันปรารถนากันและกันก็ได้นะคะ มันรู้สึกว่าถ้าใจตรงกันหรือว่ามีความปรารถนาถ้าคุณต้องการเขาหรือเขาต้องการคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนก็แค่มาเจอกันหรือมองตากันหรือว่า บอกความรู้สึกที่มีต่อกันอะนะมันมันเหมือนไม่ไม่ต้องพูดมากอะไรประมาณเนี้ยนะเออเขาเขาคิดแบบนี้นะคะ คนคนนี้นะ อืม ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ โอ้โห Empress เห็นไหม Lover แล้วก็ Empress เนี่ย อยากที่จะแต่งงานนะคะ อยากที่จะมีคุณ อยากที่จะ ให้คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกัน ได้มีลูก ได้สร้างธุรกิจ สร้างครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นโสดเห็นไหม คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ และเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วอบอุ่นนะ รู้สึกว่าได้รับความปรารถนาดี ได้รับ มิตรภาพดีๆก็ได้นะคะ เห็นไหม ถ้าเป็นโสดนะ คุณจะได้แต่งงานนะคะ อยากมีลูกนะคะ อยากอยู่กับคุณก็ได้นะ เดี๋ยวดูข้อความอีกนะคะ โอ้โห เห็นไหมเนี่ย เขาหลงไหลคุณมากๆนะคะ เหมือนเขาแบบ ชอบคุณมากอะ่ะ เนี่ย เขาบอกว่าเขากลัวนะคะ กลัวที่จะพูดกับคุณก็ได้นะคะ อืม หรือในความสัมพันธ์นี้มันเสี่ยงนะคะ หรือว่ามัน แสดงว่าทำไมเขากลัวนะคะ กลัวที่จะพูดกับคุณ กลัวที่จะเจอคุณ แสดงว่า โอ้ เขาไม่กล้านะคะ ที่จริงอ่ะ เขารู้สึกว่า เนี่ยเขารักคุณนะคะ มันเหมือนแบบสิ่งที่เขาไม่เคยพูด สิ่งที่เขาไม่เคยบอกเห็นไหม คำตอบก็คือเขารักคุณนั่นเอง คนคนนี้นะ เนี่ยเขาบอกว่าถ้าแบบ คือคุณกับเขาน่าจะมีปัญหาการทะเลาะกันก็ได้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเขาถ้าเขาให้คุณอยู่ คุณยังจะอยู่ไหม หรือคุณ คุณยังจะไป หรือว่าในความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเขาขอร้องคุณหรือว่าเขาแบบ ไม่ให้คุณไปอ่ะ คุณยังจะตัดสินใจที่จะไปอีกไหม หรือคุณจะกลับมา หรือคุณจะอยู่กับเขาอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่า อืม เนี่ยเขาบอกว่ามาขอเวลาหน่อยได้ไหมนะคะ บางที ความรู้สึกที่เกิดขึ้นอ่ะ บางทีเขาเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะ เขาอาจจะ แบบอยากให้อยากตัดสินใจหรืออยากพิจารณาหรือว่า ไม่อยากให้คุณด่วนตัดสินใจแบบนี้นะคะ เขาแบบ เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมความสัมพันธ์เนี่ยมัน เขากลัวนะคะ เห็นไหมเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องระมัดระวังนะ เออ แสดงว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกก็ได้ เห็นไหม เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันต้องใช้เวลาหรือว่าเขาขอเวลานะคะ เขาเขาอยากที่จะให้ความชัดเจน หรืออยากที่จะให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ คุณกับเขาน่าจะมีปัญหาหรือมีประเด็นกันก็ได้นะ หรือคุณเรียกร้องความชัดเจนจากเขาหรือว่า คุณต้องการที่จะให้เขาแบบแสดงความจริงใจหรือแสดงความชัดเจนให้มากกว่านี้เห็นไหม มันมีใครหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์นะ บางทีก็ต้องใช้เวลาหรือว่า เขารู้สึกว่าเขาแบบ อยากขอเวลาไม่อยากให้คุณเร่งรีบหรือว่าไม่อยากให้คุณตัดสินใจเร็ว นะคะ เนี่ย โซลเมท เห็นไหม เขายังรู้สึกดีนะคะ เขายังรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ แม้ว่าคุณกับเขาแบบไม่ได้เจอกันหรือห่างไกลอ่ะ เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็นเนื้อคู่นะคะ เขาคิดถึงคุณตลอดเห็นไหม มันมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันก็ได้นะคะ เขาสัมผัสได้หรือเขารับรู้ได้อะนะว่า ว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาแบบอยากแต่งงานด้วย คุณคือ แสดงว่าอยู่ไกลนะคะ เห็นไหมโซมันมันคิดถึงอ่ะ มัน เนี่ยตอนนี้เขาแบบ เขาไม่มีความสุขเลยนะคะ เขาท้อแท้ เขาหมดหวัง เขาหมดกำลังใจหรือเขาเสียใจอ่ะนะ อืม แสดงว่าคนคนนี้รู้สึกว่ากลัวคุณไม่สนใจหรือกลัวคุณทิ้ง หรือกลัวคุณเลิกกับเขาก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาสัมผัสได้นะคะ คุณกับเขาอ่ะมันมีโซมันมี สัญชาตญาณหรือว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าสัมผัสได้ว่าคนเนี้ยเออมันคือคนที่ใช่นะประมาณเนี้ยนะคะ หรือคุณกับเขานะคะมีเซนส์หรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันอ่ะนะ เนี่ยเขาบอกว่าบางอย่างอ่ะมันมันไม่ต้อง perfect ขนาดนั้นก็ได้นะคะ เออคนคนนี้รู้สึกว่าเขาแบบชอบที่ตัวคุณหรือชอบที่ เรียกอะไรนะ ชอบที่คุณเป็นแบบนี้นะคะไม่ต้องแบบเขาไม่ได้ต้องการความ perfect หรือว่า ไม่ต้องการอะไรที่มันมากกว่าตัวคุณอะนะคะขอให้คุณมีจิตใจดีหรือขอให้ความสัมพันธ์นี้สร้างความสุขให้แก่กันนะคะคนคนนี้นะ เออ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจนะเป็นคนที่โดดเด่นก็ได้นะคะมีดีอยู่ในตัวเห็นไหมคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ เห็นไหมเขาทึ่งมากๆเลยนะคะกับความสามารถของคุณคุณดูดีคุณดูมีเสน่ห์นะคะคุณโดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ อืมเขาชื่นชอบมากๆเลยมีเสน่ห์เฉพาะตัวนะ อืมเป็นคนอาจจะดูหยิ่งๆก็ได้นะคะเห็นไหมดูดีแล้วก็ดูมีเสน่ห์ดูเป็นคนที่ อาจจะไม่ค่อยแบบ เอาใจใครอ่ะนะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ เห็นไหมเขารู้สึกว่า โอ้โห สิ่งที่คุณซ่อนไว้นะคะ คุณไม่เปิดเผยก็ได้เห็นไหม คุณจะเปิดเผยในตอนที่ สำคัญสำคัญจริงๆนะคะ เห็นไหมนกยูงไม่ค่อยจะรำแพนนะ แบบจะโชว์เฉพาะแบบวันเขาเรียกอะไรอ่ะ มัน เฉพาะอยากจะโชว์อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าซ่อนไว้นะคะ มีดีกว่าที่คิดก็ได้ เขารู้สึกว่า สิ่งที่คุณเป็นนะคะ มันน่าทึ่งมากๆเลย หรือว่ามันดูโดดเด่นอะนะ เออ เหมือนคุณไม่ไม่ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยความรู้สึกหรือว่าไม่ค่อยที่จะเปิดเผยความโดดเด่นในตัวคุณมากเท่าไหร่ แต่ที่จริงคุณเป็นคนเก่งแล้วก็ มีความโดดเด่นมากๆนะคะ มีดีในตัวนะ เขารู้สึกว่าคุณหยิ่งอะ เอออยากให้คุณแบบ เรียกอะไรอยากให้คุณกับเขาได้ ได้เข้าใจกันให้มากกว่านี้นะคะ ไม่ไม่ต้องมีอีโก้ใส่กันก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ